คอมเมนต์ชาวอาเซียนเขาจะพูดถึงเวียดนามกับไทยกันยังไงบ้างครับ หลังจากวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยครับ แพ้ให้กับเวียดนามไป3-2 เซตทำเอาไทยเสียแชมป์ซีวีลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยครับทำให้ชาวอาเซียนบางคนบอกว่าไทยน่ะคือผู้ชนะอย่างแท้จริง แต่ก็มีการบอกว่าตู้เย็นนี่ทำไมมาโหดถึงขนาดนี้กันเนี่ย เอาละนะครับ หลังจากจบเกมไปประมาณเลยสำหรับวอลเลย์บอลซีวีลีกในนัดปิดท้าย เป็นผลงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักของวอลเลย์บอลหญิงไทย แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์มากมายเลยครับสำหรับวอลเลย์บอลเวียดนาม สามารถเอาชนะวอลเลย์บอลหญิงไทยครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไปได้3-2 เซตในบ้านของตัวเองเลย แล้วก็สามารถคว้าแชมป์เลข2ที่ประเทศเวียดนามได้สำเร็จ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ โดยสกอร์ 25-17 26-24 17-25 22-25 และเซตสุดท้ายนี้น่าเสียดายที่สุดเลยครับ 14-16 แอดก็เสียดายอยู่นะครับรูปเกมของเรานะนำเกือบทั้ง2เซตคิดว่าสถานการณ์ของเรานะจะชนะ3-0 เซตอีก แต่เจอพลังของตู้เย็นเข้าไปแทบไปไม่เป็นกันเลยเดียวครับ ตบเป็นลงตบเป็นลง แล้วยังมีการทำคะแนนสูงสุดกับ 45 คะแนนเลย แล้วก็รองลงมาก็เป็นพิมพิชยานะครับทำไป 25 คะแนน แล้วรองลงมาก็เป็นชัชชุอรกับอัชราพรครับที่ทำไปเกือบ 10 คะแนน แต่ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับที่วอลเลย์บอลหญิงไทยนะเราแพ้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอามาพัฒนากันต่อไป หลังจากวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้ แล้วตู้เย็นนะก็เป็น MVP ของรายการนี้ครับ ไม่มีใครสู้ได้กันเลยเดียว เอาละครับทุกท่านเราไปฟังคอมเมนต์ชาวเพื่อนบ้านอาเซียนกันครับ เขานะจะมีความเห็นกันยังไงบ้างกับเกมนี้ คอมเมนต์ของคนท่านแรกเลยครับได้กล่าวว่าถ้าเกิดที่จริงแล้วถ้าเกิดเวียดนามนะไม่มีบิดตู้เย็นคงมีปัญหามากกว่านี้ มีบิดตู้เย็นน่ะเขานะได้รับอนุญาตได้ยังไงกัน ดูไม่รู้ว่าพวกเขานะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่ คอมเมนต์คนต่อมาครับประเทศไทยต่างหากนะที่เป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง คอมเมนต์คนต่อมาครับ บิดตู้เย็นนี่เป็นเด็กผู้หญิงว่าเด็กผู้ชายกันแน่เนี่ยทำไมมาชนะง่ายดายขนาดนั้น คอมเมนต์คนต่อมาครับ ไทยนะไล่สกอร์เกือบตั้ง 5 เซต ช่างน่าเสียดายเหลือเกินที่คุณนะแพ้บิดตู้เย็นแค่คนเดียวเท่านั้น คอมเมนต์คนต่อมาครับ ดีใจเลยใช่ไหมที่คุณนะเอาผู้ชายนะมาเล่นในลีกผู้หญิง แบบนี้ก็ได้เหรอพวกคุณนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ พวกเราน่ะอย่าไปอ้างเลย รูปร่างของเขาน่ะแข็งแกร่งกว่าคนปกติเท่านั้นเอง พวกเราก็ดูอย่างเบอร์ 13 ของฟิลิปปินส์สิ แม้ว่าอาจจะคล้ายดูผู้ชายแต่เธอน่ะเป็นผู้หญิงต่างหากนะ ซึ่งแตกต่างจากกรณีของเวียดนาม คอมเมนต์คนต่อมาครับ แน่นอนสิ ถ้าเกิดคนนะพูดถึงเธอ คนนะเขาจะพูดถึงเธอแน่นอน เพราะว่าเธอน่ะแตกต่างจากคนอื่น แถมเวียดนามบางคนน่ะยังมีการพูดว่าอย่าวิจารณ์เธอ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ไม่รู้ว่าชาวฟิลิปปินส์มีคนสงสัยเธอหรือเปล่าว่าเธอน่ะเป็นผู้หญิงหรือเปล่า คอมเมนต์คนต่อมาครับ สิ่งตรงข้ามมักดีเสมอใช่ไหม ฉันน่ะไม่เข้าใจพวกคุณ คอมเมนต์คนต่อมาครับ วันนี้บิมพิชยาน่ะไม่ได้รางวัลหรือไงกัน เธอน่ะมีการทำคะแนนค่อนข้างสูงเลยนะ แต่ยังแพ้ตู้เย็น แล้วก็ยังมีคอมเมนต์มาต่อกับคอมเมนต์ด้านบนด้วยว่า คือเนื่องจากเวียดนามน่ะคงรำคาญเธอ เธอน่ะคงไม่ได้ทำอะไรถึงขนาดนั้นหรอก การให้ MVP ของตู้เย็นน่ะมันเป็นเรื่องปกติ คอมเมนต์คนต่อมาครับ มันไม่ยุติธรรมเลยนะ MVP น่ะไม่ใช่ผู้หญิงยังไงกัน คอมเมนต์คนต่อมาครับ เฮ้ย 1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย โอ้พระเจ้า ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ อันนี้มันไม่ใช่การแข่งขันที่สนุกนะ มันจะสนุกอะไรถึงขนาดนั้น ช่างบ้าบอเหลือเกินในการแข่งขันในครั้งนี้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ใครคือผู้ชนะนะระหว่างเวียดนามกับไทย แต่ในใจลึกๆ ผมนะให้ประเทศไทย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะกับ MVP ไม่รู้ว่าเป็นวอลเลย์บอลหญิงหรือว่าวอลเลย์บอลชายกันแน่ คอมเมนต์คนต่อมาครับ นักกีฬาของเวียดนามในบางครั้งนั้นก็น่ารัก แต่แฟนๆนี่ก็ก่อเรื่องแทบไม่ไหวเลย แทบก่อปัญหารายวัน แม้ว่าฟิลิปปินส์คนอื่นนะยังมองว่าบิดวิเตียนนะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คอมเมนต์คนต่อมาครับ เวียดนามได้เหรียญทองนี่น่าเสียดายแทนไทยนะที่แพ้ ฉันอยากจะหัวเราะ แต่วิเตียนนี่ดูมีความสุขแปลกๆนะ แล้วขอให้โชคดีแล้วกันเวียดนามเพราะว่าคุณเป็นเจ้าภาพในตอนนี้ คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ ไม่ใช่ว่าประเทศที่แตะต้องไม่ได้เลยไงกันซีเกมครั้งต่อไปนะมันคงมีเวียดนามกับไทยเท่านั้นแหละที่สูสีกัน คอมเมนต์คนต่อมาครับได้กล่าวว่าประเทศไทยนะเป็นผู้แพ้ แต่พวกเขานะไม่ใช่แพ้เวียดนาม แต่พวกเขานะแพ้บิดตู้เย็น คอมเมนต์คนต่อมาครับ ประเทศไทยนะน่าจะเพิ่มผู้เล่นแข็งแกร่งเหมือนเวียดนามบ้างนะ คอมเมนต์คนต่อไปครับ กลับบ้านกันเถอะไม่รู้ว่าไทยนะหลงทิศหลงทางไปถึงขนาดไหน คอมเมนต์คนต่อมาครับ พวกคุณนะยังไม่แสดงศักยภาพที่ดีที่สุดมาใช่ไหมประเทศไทย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมนะส่งบอลให้กับบิดตู้เย็น แล้วตู้เย็นน่ะก็ทำสกอร์ได้ถึงขนาดนั้นแล้วใครจะไปชนะได้ล่ะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ บอกฉันทีว่าคนนั้นมันเป็นเด็กผู้หญิงว่าเด็กผู้ชาย คอมเมนต์คนต่อไปครับ ถึงแม้ว่าบางคนจะบอกผู้หญิง แต่ผู้หญิงบางคนหุ่นยังไม่แมนถึงขนาดนั้นเลย แถมเธอนะยังมีลูกกระเดือกอีกหรือว่าเธอนะไปเข้าฟิตเนสกันแน่ นั่นแหละไปเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอนะทำไมมาตบแรง คอมเมนต์คนต่อมาครับ ประเทศไทยในที่สุดก็แพ้เวียดนาม มันไม่น่าเชื่อเลยนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ โอเคโอเค ในอนาคตนะเวียดนามคงได้เนชั่นลีกแน่นอน แล้วคุณจะรู้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ฟิลิปปินส์นะสามารถเอาชนะ2ทีมนี้ได้ใช่ไหม แต่มันเป็นเรื่องยากเหลือเกิน เนื่องจากทั้งสองทีมนี่มีความแข็งแกร่ง มีความสูสีกันมาก ซึ่งแตกต่างจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์คนต่อมาครับ บิชตู้เย็นนี่ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะ ในเซตปิดท้ายในเซตที่5น่ะคุณทำคะแนนอยู่คนเดียวเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ บางทีเวียดนามในอนาคตนะในอีก10ปีข้างหน้า พวกคุณนะคงจะได้เหรียญทองมากถึงขนาดนั้นแน่นอน พวกคุณนะทำลายสถิติไทยไปเรียบร้อยแล้ว แต่ฟิลิปปินส์จะทำเร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ในการแข่งขันเวียดนามในครั้งนี้แล้วชัยชนะ ซึ่งมันเป็นประวัติศาสตร์ของเวียดนามกันเลยเดียว เพราะว่าไทยน่ะเคยยิ่งใหญ่มาก่อน คอมเมนต์คนต่อมาครับกำจัดผู้ชายคนนั้นซะ เหมือนว่าอารมณ์ในตอนนี้น่ะเธอน่ะตีแรงที่สุดในสนาม คอมเมนต์คนต่อมาครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ คนนั้นมันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่เนี่ย คอมเมนต์คนต่อไปครับ ประเทศไทยเนี่ยต้องเรียนรู้มาตรฐานของวอลเลย์บอลซีเกมอย่างแท้จริง ว่าเวียดนามเนี่ยก็ทำได้ แต่ฟิลิปปินส์ของเราเนี่ยก็ทำได้เช่นกัน เร็วๆนี่แหละ คอมเมนต์คนต่อมาครับ การรับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยกับเวียดนามนี่ดูสนุกมากเลยนะ แล้วแมตช์นี้มันมีความเข้มข้นมากเลยทีเดียว แล้วการตบทรงพลังของบิดเกวียนนี่สุดยอดจริง คอมเมนต์คนต่อมาครับ ยังไม่มีใครเรียนรู้จากมังกะแนงหรือไงกัน ว่าบิดบิดเตียนะน่าจะคล้ายมังกะแนงเลยนะ ซึ่งมีโอกาสที่สูงกันเลยทีเดียวเพราะว่าชัดเกินไป คอมเมนต์คนต่อมาครับ เจ้าภาพนะพวกเขานะให้รางวัลก็ดูรีบร้อนไปหมดเลยนะ การมอบรางวัลนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ตู้เย็นอ่ะคุณไม่เหนื่อยหรือไงกันที่คุณนะเล่น5เซตไทยนะยังเหนื่อยเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับบิสเตียนนี่เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่เนี่ยทำไมการตบทรงพลังถึงขนาดนั้น คอมเมนต์คนต่อมาครับ เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในอนาคตอันใกล้นะ ไทยนะน่าจะทำเซอร์ไพรส์กับฟิลิปปินส์ได้แน่นอน เพราะว่าโค้ชของฟิลิปปินส์กับไทยนะน่าเท่ากัน แต่การแก้เกมของโค้ชนะก็เฉยเหมือนกันนั่นแหละ แถมแรงบันดาลใจนะน้อยด้วย แถมเวลาพักนะน้อยด้วย เพราะว่าไทยนะยังพักยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลย ส่วนเวียดนามนะพัก 24 ชั่วโมงก็เลยแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติ คอมเมนต์คนต่อมาครับ โค้ชของวอลเลย์บอลหญิงไทยนี่หัวเราะทุกครั้งเลยนะ ที่บิดเกวียนนะทำคะแนนได้ ซึ่งเป็นการทำคะแนนที่ค่อนข้างง่ายได้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ หากไทยแพ้นั้นมันก็เป็นเรื่องปกติแล้ว พวกเรานะต้องมีการสังเกตดูว่าพวกเขานะทำไมมันแรงช้างถึงขนาดนั้นบิชตู้เย็น คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดไม่มีบิชตู้เย็นนะ เวียดนามก็คงไม่ได้เหรียญทองแน่นอน แม้ว่าอำนาจของบิชวิเตียนะจะช่างแข็งแกร่งเหลือเกิน ขนาดประเทศไทยนะยังแพ้ตู้เย็นเลย แต่ไม่ใช่แพ้เวียดนาม คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมมั่นใจว่าในซีเกมในครั้งนี้ ประเทศไทยนะคงจะแก้แค้นเวียดนามได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์คนต่อมาครับ คุณน่ะเป็นผู้ชายผู้หญิงกันแน่เนี่ย คนนั้นน่ะดูเหมือนผู้ชายเลย แต่ผมคิดว่าพวกเขานะคล้ายกับนักมวยของนักกีฬาของแอฟริกาเลยนะ ที่พวกเขานะเหมือนผู้ชายเป๊ะ ในท้ายที่สุดนะก็มีการตรวจสอบ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ก็เวียดนามในตอนนี้นะเขาเป็นเจ้าภาพ แถมยังมีกรรมการอีก ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแล้ว แถมวอลเลย์บอลเวียดนามนะก็ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลย ซึ่งแตกต่างจากวอลเลย์บอลสาวไทย ซึ่งทำอะไรก็ดูแย่ไปหมดเลย แต่อินโดกับฟิลิปปินส์น่ะพวกเราก็แค่อยู่ห่างก็พอ คอมเมนต์ชาวอาเซียนต่อไปครับคาดหวังว่าผลงานนะไทยน่ะจะดีในอนาคต แต่อาจวันนี้อาจผลงานไม่ค่อยดีนักที่แพ้เวียดนามแต่ในที่สุดเวียดนามก็เป็นผู้ชนะ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ การแสดงของคนหนึ่งมันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ เศร้าแทนไทยเหลือเกินนะ แต่ไม่เป็นไร คอมเมนต์คนต่อมาครับได้กล่าวว่าฉันภาคภูมิใจในตัวคุณนะ คุณเป็นราชินีแห่งอาเซียนอย่างแท้จริง คอมเมนต์คนต่อมาครับ บิดตู้เย็นนะปะทะกับไทยต่างหาก แต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ตู้เย็นนั้นทำไปเกือบ45 คะแนนเลย แล้วใครจะหยุดอยู่เนี่ย คอมเมนต์คนต่อมาครับแนวซีเกมนะ กรณีของบิดวิเตียนนะจะมีชื่อหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย มาลองดูกันว่าทีมชุดนี้นะจะทำได้หรือเปล่า แต่U21ของอนาคตของวอลเลย์บอลเวียดนามนะที่สามารถเอาชนะทีมระดับเซอร์เบียได้เลยนะ ไทยนะเจอความยากลำบากแน่นอนในอนาคต แล้วนี่เป็นส่วนคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์ชาวอาเซียนเบียดชีวิตเตียนนี่สุดยอดเลยนะทำให้ไทยนะหวาดกลัวเวียดนามได้ แต่คุณนะเป็นผู้ชนะ จบไปแล้วครับทุกท่านกับคอมเมนต์ชาววอลเลย์บอลชาวอาเซียน หลังจากที่ชาวอาเซียนนะมีการพูดถึงมากมายเลยนะครับ หลังไทยนะแพ้ให้กับเวียดนามไป3-2 เซต ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของไทยนะครับที่แพ้เวียดนาม แต่ไม่เป็นไรครับ พวกเราเนะก็ต้องพัฒนาต่อไปเพื่อเอาชนะเวียดนามให้ได้ครับ แต่ชาวอาเซียนนี่อึ้งอย่างหนึ่งครับว่าบิดตู้เย็นนะทำไปเกือบ 45 คะแนน ซึ่งแทบไม่มีใครทำได้แล้วทำไปเกือบ 45 คะแนนเลยครับ เกือบตลอดทั้งเกมเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆแอดนั้นขอบคุณ